บัดนี้มื้อนี้เป็นวันลามบำเพ็ญบุญหนุนทรงจุดประสงค์ถึงญาติพี่น้องผู้เนาห้องทินอาบาย มื้อนี้เป็นวันไหว้วันย้ายบุญเข้าสลากประเพณีบุญเดือน10ที่ซุ้มสาวเพียน้องได้ทำสร้างสู่ปี เจตจำนุ่งบ่งบอกสีปราดพ่อแม่เต็มบูหานสร้างความสมานสามัคคีได้ห่วมสุมเพ่งตุม ได้ทำบุญได้เห็นหาเครือวงศาทุกทองที่มีของกินจังเสียกะเที่ยวตอนว่าทรงถึง เพียน้องไก่เที่ยวแวไปยามแน่เนื้อ เพียน้องไก่เที่ยวถามว่าอยู่ดีสบายบ่ นี่คือจุดประสงค์ขอการทำบุญเข้าสลากฝากความกตัญญู คุณโคนบุญบาปกรรม บ่ตอง ฝูงภาษาเพียน้องผู้ตายแล้ว สู่สวรรค์นั้นละนาสัทธา น้อม จังว่าใน มือนี้เป็นวันมือคือวันเพ็ญ15ค่ำเดือน10โน กึ่งกำกลางคอนเกือบโมเฮม จังว่าในตอนเช้าแดดกะซองเผยสีพวกญาติมิตรมวลมีทุกสถานแถวบ้าน เตรียมอาหารหวานสมเขางาเขาตกแต่งแยกเป็นทันที่ทันข้าวเหนียวปั้นและหมากพัน ทุกสิ่งนั้นกะสันแตงแปงหาเติมสาธาภาษาทาสารทุนหนุนพร้อม น้อมใจมวลอานิสงส์สุดประเสริฐเลิศอยู่ใต้ลุ่มฟ้าได้สีสู่ดอกเขตบุญ มื้อนี้ฟ้าแจ่มแจ้งสุริส่องใสสีสัตว์ในคุ้มอเวจีตั้งกะดีใจโลน ตั้งแต่ทนทันสู่ปะปะกังขังอยู่ทุกลาทนบนต่อสู้เวียนอ้อมจนลอยแห้ง จางว่ากาศพเมียงกาศพทองปองได้แสนเสียห้องหำให้คำแล้วบ่อีลู มื้อนี้บุญทรงอยู่ได้พ้นบอนดอกจองจำดุดจากคุ้มนาโลกสัวเวลาเพียงข้าง พญายมเพิ่นเผยให้ไปจากเขาให้ขึ้นเตาคนกาตาแล้วเลี้ยงเจ้าไว้ฝ่าวบ่อยู่ดน อีแม่โซนกับเฝ้ายังเป็นสายตาใหญ่เล็กนุ่มข้าน้องกะหัวยุ่ม สิได้ไปเห็นหาสุมแสงพี่น้องเก่า ผู้ก็บุญแต่งเต้าเงาไว้ว่าทรงงาม เพิ่นว่าหอมดอกเกียคืดหอดแต่ความหลังหอมดอกหังคืดหอดแต่ความเก่าเลโน อันว่าหอมดอกคัดเขาอยากเอาความดังเขาตั้งแต่เก่านั้นขึ้นมาอยากเป็นคนคือเดิมกะดังปังเข้าเกียน คงบ่มี คือเข้าคัง อาติตังเลยลวงสุขและทุกข์ดีและหายทั้งปวงเป็นลังเพียงภาพแต้มที่เขียนไว้ไงเพิ่นเห็น สิมาคาอยู่เด่นสาอยู่สิเสียการเดโน โลกสงสารเมืองคนบนไปกะเพียงนาน เลาะสันผู้หมู่เครือไม่ ไปมาบ่แม่นง่ายตะเวนสายแดดสิฮ้อนมันสิสาระวางทาง ล้อเลียบข้างเฝ้ายางทางหิวโหยเตียนเตะตองเอาหินกะต้อยตำตีนตอง แล้วเรามาถึงห้องภูมิสถานบ้านเกิดเก่า บนเคยเนาอยู่สร้างปังคังอดีตการ ว่าโอ้ ดีใจหลายได้คืนบ้านมี สุขหลายได้คืนบ้านจากไปดนแสนนานลูกหลานคอยอยู่ดีบน เป็นจังไดล่ะลูกหลายังคอยยังอยู่เสถียร พ่อแม่มา วันนี้หวังอยากมา เห็นหน้าพร้อมมาผลภาลา ที่ซุ้มเจ้านั้นจะแต่งความหมดเหี่ยวพอแห้งข้าพาแรงบ่ทันตกหอทองทั้งห้องว่าอยากหิว ยังรีบเลี้ยว ฝ่าวฟังมาถึงวัดเดียวเลลาดลูกหลานแม่มา บ่ง ถามมาสอลายแจกะเลสองสุมญาติเมียเพียน้องของข้าไปอยู่ใส เดือบ่ได้มาห่วมกะทำบุญบุญบ่ทำนำเขาสั่นบ่นอลูกหลานข้า ถึงศาลา กะเป็นเกียงบ่มีเสียงมิตรจีดี เดี๋ยวงวกพุ่นงวกพี่ใจเศร้ากะพงกัน อยากกินข้าวจากปันจำกับแจวจากคำพอให้หายความหิวได้แต่ยืนน้ำลายย้อย อยากกินก้อยอยากกินเมียงพันผู้เขี้ยวมากอยากกันได้ กะทอนานทางหิวทองบ่ได้กิน สิ้นตัว สั่งมาเป็นดอกจังสี ลูกหลานมีเขาบ่ได้โอ้อาว น้ำตาไหล พังยาวพองอยากอายเพียน้องผู้มาทาพาลา ได้แต่ยืนก้มหน้าอุลางอนกะใจเหงา ลูกของเฮาไปใส่โนได้คำหอนบ่มีแล้ว แก้วคำเพียงลูกหลาสั่งบ่มาทำบุญแน่ลูกคำ เหลือพวกเจ้าบ่คืดนอดพ่อกับแม่ผู้มารอหับท่าพลานั้นก็บ่มี พ่อกับแม่ทุกปนปีแล้วก็เศร้ายืนง่วงปงกะตาลอคอยหาบเศษน้ำตาลินย้อย เจียงเอ้ยว่าจะเว้าได้จากกันพ่อกับแม่ ว่าพ่อเฒ่าเอ้ยเข้าหอนาน เข้าหอนานเป็นของเพิ่นเอามาทานสิ้นปลาหวานปลาเค็มแก้วมาเขือเกลือจีม แม่เฒ่าเอ้ยทั้งสิ้นป่าตอนนั้นลูกของเพิ่นมาถวายของที่ยายเป็นท่านคอยมาอยู่อยากกินเดมือบายไปจับตองแนวบ่แม่นของเจ้าของแม่นจับเดียวก็ได้เป่า จับจังใดกะบ่ได้บายจังใดกะบ่ต้องลูกบ่มาส่งให้เหลือเสียได้ว่าดังใจ ว่าแล้วห้องห้ำให้ใจลาลอยสติลอย ถอยหลังกลับหน้าละอาใจดี สงสารดี สงสารเนื้อโนนาพลาเนมบ่น้ำใส ปากกับปากบ่ได้กืนกันเสร็จน้ำตา แล้วกังไว้นาลาสั่งขึ้นเมื่ออยู่ดีเลอลูกคำแพงยาสิมีภัยหาย สุขกายใจ ยืนมันมีอายุวันนางพลังลำโลกสาหอดปีนา พ่อกับแม่สิกลับมา เถื่อใดผลบุญจากเพียน้องผู้ท่านสร้างแม่นทรงงาม ได้เวลา สิกามแล้วโยมพี่บ้านเพิ่นเดินเต้าหมดเวลาพวกเจ้าแล้วกลับคืนเข้าวัดทินเดิม ขอเวลาเพิ่นเพิ่มกะบ่ได้หมดสัวแนวสิเอิ้นสั่ง จากก่อนเดิ จากด้านเนื้อเวินหวังผู้ยังมีชีวิตทุกสถานแถวทีม จงทำดีหรือทำบุญเอาไว้ บุญที่พาเอาไป บ่ตกใต้พื้นต่ำกรรมได้ดีได้ก็แล้วอย่าได้หนีดีกเบียน บุญสิโยม สู่สวรรค์นั้นละนาสัทธา